หลายคนอาจจะไปเที่ยวนครนายกกันมาบ่อยนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ถึงประวัติความเป็นมาลึกๆของจังหวัดกันบ้าง วันนี้เราเลยเอาประวัติจังหวัดนครนายกมาให้ทุกคนได้รู้จักกันลองมาดูกันดีกว่าเมืองสวยอากาศบริสุทธิ์ใกล้กรุงเทพแบบนี้จะมีความเป็นมาอย่างไรกันบ้าง นครนายกเป็นจังหวัดหนึ่งในกลุ่มของภาคกลางตอนกลางมีเนื้อที่ราวๆ 2,122 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 1,326,250 ไร่
ยังเคยพบว่าเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์อีกด้วย ว่ากันว่านครนายกเคยเป็นเมืองโบราณเมื่อครั้งในสมัยทวารวดี ที่พบได้จากแหล่งโบราณบ้านดงละคร นั่นเอง เป็นเมืองที่มีอายุร่วมสมัยเดียวกันกับเมืองศรีมโหสถในจังหวัดปราจีนบุรี และเมืองพระรถในจังหวัดชลบุรีด้วย โดยโบราณวัตถุที่ขุดพบในบริเวณนี้ มีมากมายหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นระฆังหินสมัยทวารวดี พระพุทธรูปสมัยลพบุรี ภาชนะดินเผาสมัยสุโขทัยและอยุธยา เป็นต้น เมื่อครั้งในปี พ.ศ. 1893 สมัยของพระเจ้าอู่ทอง นั้นก็มีการตั้งให้เมืองนครนายกเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันออก ส่วนในสมัยรัชกาลที่ 5 ปี พ.ศ. 2445 ก็ทรงได้ปฏิรูปการปกครองใหม่เป็นการปกครองมณฑลเทศาภิบาล โดยมีเมืองนครนายกรวมอยู่ด้วย ต่อมาในปี พ.ศ. 2486 ในรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ก็ยุบรวมอำเภอบ้านนา นครนายก ไปรวมกับสระบุรี และให้ยุบรวมอำเภอเมืองนครนายก อำเภอองครักษ์ และอำเภอปากพลีไปรวมกับจังหวัดปราจีนบุรีในครั้งนั้นนั่นเอง ประวัติของชื่อนครนายกน่าจะมาจากข้อสันนิษฐานด้วยกัน ทั้งหมด2ข้อ คือ เมื่อก่อนนั้นดินแดนของนครนายกเป็นป่ารกชัฏ มีแค่ป่าชุกชุม ทำให้ผู้คนพากันอพยพไปอยู่ที่อื่น จนเกิดเป็นเมืองร้าง แต่ต่อมามีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง ต้องการจะให้ราษฎรให้เข้ามาทำมาหากินอยู่อาศัยในบริเวณนี้ เลยมีการยกเว้นเก็บอากรค่านา และเรียกชื่อเมืองนี้ว่าเมืองนายก ส่วนเหตุผลที่สองนั้น ก็คือ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา การปกครองในเมืองหลวงจะใช้ระบบจตุสดม และเมืองนครนายกอยู่ในสังกัดสมุหกลาโหม แต่ต่อมาก็ถูกโอนให้อยู่ในสังกัดสมุหนายก เลยทำให้ได้ชื่อว่า นครนายก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คำขวัญประจำ จังหวัดนครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ แม้ว่าจังหวัดนครนายก จะอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครแต่กลับมีธรรมชาติและป่าเขาสวยงามมาก ทั้งภูเขาและน้ำตกสวยๆ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทั้งภูเขาด้านเหนือและด้านตะวันออกอีกด้วย เลยมีน้ำตกชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง และยังเป็นเขตรอยต่อ3จังหวัดอีกด้วย เพราะติดกับสระบุรี นครราชสีมา และปราจีนบุรี ส่วนที่ปราศจากมลพิษเพราะมีพื้นที่ป่ามาก เลยทำให้มีอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเอง ตราสัญลักษณ์ของจังหวัดนครนายก จะเป็นรูปช้างชูงวงเกี่ยวรวงข้าวเอาไว้ เพราะเมื่อก่อนนั้นจังหวัดนครนายกเคยมีช้างเยอะแยะมากมาย ปัจจุบันเลยมีสถานที่และชื่อวัด ที่เกี่ยวข้องกับช้างอยู่หลายแห่งด้วยกัน ทั้งตำบลท่าช้าง วัดท่าช้าง และอำเภอเมืองนครนายกเอง ก็เคยเป็นท่าข้ามของโขลงช้างมาก่อนอีกด้วย ส่วนรวงข้าวและกองฟางนั้น ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายกนั้น ก็คือ ดอกฝ้ายคำ หรือสุพรรณิกา หรือจะเรียกว่ากนิกา ก็ได้ โดยมีต้นกำเนิดมาจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เป็นไม้ยืนต้นสูงราวๆ 5-15 เมตร ดอกมีสีเหลือง ที่ออกดอกปีละครั้งเท่านั้น ในช่วงเดือนธันวาคม ไปจนถึงมีนาคม ส่วนผลเป็นรูปไข่กลับ ที่สำคัญคือชอบแดดจับดดของไทยมากๆ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกเป็นไม้ประดับอยู่ทั่วทุกภาคของไทยเลย ถ้าพูดถึงที่เที่ยวดังๆใน นครนายก เราก็จะต้องนึกถึง ธรรมชาติสวยๆ น้ำตกสวยๆ กันเลยค่ะ ทั้งน้ำตกนางรอง น้ำตกสริกา น้ำตกช่องลม วังตะไคร้ รวมไปถึงแก่งต่างๆ แต่ที่เห็นจะฮิตสุดๆ ก็คือ เขื่อนขุนด่านปราการชล ที่เที่ยว one day trip ใกล้กรุง ที่ถูกใจใครหลายๆ คน มากๆ แต่นอกจากเขื่อน ก็ยังมีอ่างเก็บน้ำอีกด้วย คือ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ อ่างเก็บน้ำทรายทอง วัดสวยๆ ก็มากมายเช่นกัน มีทั้ง วัดจุฬาภรณ์สำเภารวราราม ที่มีอุโมงค์ป่าไผ่ วัดพรามณี หลวงพ่อปากแดงชื่อดัง วัดมณีวงศ์ วัดสวยประติมากรรมสุดอลังการ วัดคีรีวัน ในสไตล์ขอมก็มี หรือจะเที่ยวเดินถ่ายรูปชิลนกันที่สะพานทุ่งนามุย ก็ดีงามมากๆ ทั้งหมดนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ ใกล้กรุงเทพมหานครแบบนี้ ก็ต้องมาที่นครนายกกันเลยค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชล ที่นี่ไม่ใช่แค่เขื่อนธรรมดาธรรมดาแต่เป็นสวรรค์แห่งขุนเขาและสายน้ำเลยทีเดียว บอกเลยว่าธรรมชาติสวยงามอลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ของตัวเขื่อนอันยิ่งใหญ่ หรือธรรมชาติรอบข้างที่เขียวขจี ลมพัดเย็นสบาย เหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆ แล้วที่นี่ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเรือชมวิว เดินป่า หรือจะแค่นั่งพักผ่อนริมน้ำก็ฟินแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คยอดนิยมของจังหวัดนครนายกเลยนะ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องไม่พลาดมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆบนสันเขื่อน หรือจะลงไปเล่นน้ำเย็นๆที่อ่างเก็บน้ำก็ได้ บอกเลยว่าชื่นใจสุดๆแล้วที่นี่ยังมีร้านอาหารอร่อยๆให้ได้ลิ้มลองอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมือง หรืออาหารตามสั่ง ก็มีให้เลือกทานกันอย่างจุใจ รับรองว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วจะต้องประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน เนื่องจากจังหวัดนครนายกตั้งอยู่ในภาคกลางและ เป็นแหล่งพื้นที่สำคัญที่ผลิตอาหารให้กับประเทศ แต่ด้วยลักษณะของภูมิประเทศที่ประกอบด้วยหุบเขาแคบ ลาดชัน และที่ราบกว้างใหญ่ ในช่วงฤดูฝนจึงเกิดน้ำไหลหลากรุนแรง เข้าท่วมพื้นที่ทำมาหากิน ไร่นาของชาวบ้าน ทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง จึงทำให้เกิดน้ำขังบริเวณพื้นที่ต่ำ และพื้นที่ลาดจะมีระดับน้ำใต้ดินต่ำ ในช่วงที่ฝนหมดจึงทำให้แห้งแล้งและดินแตกระแหงไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ ด้วยปัญหา น้ำท่วม น้ำขัง ดินแตก ดินเปรี้ยว จึงไม่สามารถทำการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลักได้ ทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจของชาวนครนายกมายาวนาน ต่อมาได้มีความพยายามแก้ปัญหาดังกล่าว โดยสร้างระบบชลประทานประเภทและขนาดต่างๆ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้ทรงมีต่อชาวนครนายกจากการที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ในวันที่ 4 ธันวาคม 2536 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทาน พระราชดำริ ให้กรมชลประทานพิจารณาวาง โครงการและก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ขึ้นมา คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539 โดยอนุมัติการก่อสร้างระหว่าง พ.ศ. 2540 ถึง พ.ศ. 2546 ในวงเงิน 1,193 ล้านบาท และอนุมัติแผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไข และติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการพร้อมอนุมัติงบประมาณปี 2540 ถึง 2551 ในวงเงิน 990 ล้านบาท เริ่มดำเนินงานก่อสร้างในวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 เสร็จในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2547 และเริ่มเก็บกักน้ำในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2548 จากนั้นเขื่อนขุนด่าน จึงเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บกักและจัดสรรน้ำอย่างเป็นระบบให้แก่พื้นที่เกษตรกรรวม 185,000 ไร่ ทำให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์กว่า 9,000 ครัวเรือน และเมื่อสามารถไขปัญหาน้ำท่วมสลับกับความแห้งแล้งลง ได้แล้วก็จะช่วยลดปัญหาดินเปรี้ยวไปได้ในที่สุด นอกจากนี้น้ำจากอ่างเก็บน้ำยังเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปา และการปล่อยน้ำจากเขื่อนจะช่วยผลักดันน้ำเค็ม ที่จะรุกเข้าสู่แหล่งน้ำธรรมชาติในช่วงฤดูแล้งได้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มรายได้ให้ราษฎรได้อีกทางหนึ่ง ยังไม่หมดเท่านี้ นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้กับชาวจังหวัดนครนายกได้แล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญขนาดใหญ่แห่งใหม่ ของจังหวัดนครนายกอีกด้วย ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของสถานที่ และมีกิจกรรมมากมายให้ทำ เช่น การเดินป่าท่องพงไพร การล่องเรือสู่น้ำตกเวนรก การเล่นกีฬาทางน้ำใกล้ชิดธรรมชาติ เช่น เรือใบ วินเซิร์ฟ พายเรือคายัก หากต้องการเล่นน้ำ ก็คงจะต้องไปที่แก่งเทียมหรืออีกชื่อคือแก่งสามชั้น จังหวัดนครนายก ซึ่งน้ำในแก่งเทียมนี้ ก็คือน้ำที่มาจากเขื่อนขุนด่านปราการชล จะเป็นน้ำที่ปล่อยจากท้ายเขื่อน ผ่านลงมาทำให้แก่งเทียมมีน้ำตลอดทั้งปี พิกัดแก่งเทียมคือ ตำบล หินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โดยจะมีเอกชนจับจองทางน้ำไหล เพื่อสร้างศาลาให้นักท่องเที่ยวมาเช่า เป็นที่พักหลบร้อน ส่วนใหญ่ที่คนนิยมมาเที่ยวแก่งเทียม จะเป็นช่วงวันเสาร์ อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ซึ่งแก่งเทียมเป็นที่นิยมของคนที่อยู่ย่าน จังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา และนนทบุรี เนื่องจากอยู่ใกล้และที่สำคัญยังมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าการไปเที่ยวทะเลมาก ในแก่งเทียมจะมีร้านให้เช่าเสื้อชูชีพ ร้านอาหาร และห่วงยางให้ล่องไปตามน้ำ แต่หากเพื่อนท่านใดชอบการล่องแพเป็นพิเศษ แถวนั้นก็จะมีกิจกรรมล่องแพให้เพื่อนๆได้ท้าทายด้วย แต่มีอีกเรื่องที่เกือบลืมบอกเพื่อนๆเป็นเรื่องใหญ่ซะด้วยนั่นก็คือเรื่องกิน ซึ่งในระหว่างทางมา หากเพื่อนๆต้องการที่จะซื้ออาหารมากินก็ได้ โดยจะมีทั้งร้านไก่หมุน และปลาเผาที่เป็นปลาสดๆ รวมทั้งผลไม้ก็มีแบบครบครัน แต่หากเพื่อนๆต้องการที่จะนอนค้างแรมเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ ก็สามารถหาเช่าบ้านพักค้างคืนได้ ซึ่งก็มีหลายรีสอร์ท หรือมาแบบตัวเปล่ามานอนกางเต็นท์ เขามีเต็นท์ให้เช่าหรือจะมาแบบรถบ้านจอดนอนก็ได้ ห้องน้ำห้องอาบน้ำมีพร้อมจ้า